สวัสดีครับ เช้านี้เราจะมีการฟังพระวจนะพระเจ้าด้วยกันอีกนะครับ หวังว่าพี่น้องยังคงอธิษฐานเผื่อโบสถ์นะครับ ให้เราเห็นการทรงนำของพระเจ้า เห็นการเคลื่อนไหว เห็นพระคุณซ้อนพระคุณนะครับ ในสิ่งที่ที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการเรื่องหาสถานที่เรื่อง reopen ใช่ไหม เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ให้ทุก step เห็นการทรงนำของพระเจ้า เช้านี้เองจะมีการได้ฟังพระวจนะพระเจ้าต่อจากพระธรรมรูธบทที่หนึ่งข้อหก ถึงสิบสามนะครับหกถึงสิบสามต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วผมอ่านให้ฟังนะครับ แล้วนางพร้อมกับลูกสะใภ้ทั้งสองก็ออกเดินทางจากแผ่นดินโมอับ เพราะว่าเมื่ออยู่ในแผ่นดินโมอับนั้น นางก็ได้ยินข่าวว่าพระเจ้าได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์ และประทานอาหารแก่เขาทั้งหลาย นางจึงออกจากตำบลที่นางอยู่พร้อมกับบุตรสะใภ้ทั้งสอง เดินตามทางกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ แต่นาโอมีกล่าวแก่บุตรสะใภ้ทั้งสองของนางว่าไปเถิด ขอให้ต่างคนต่างกลับไปบ้านมารดาของตนขอพระเจ้าทรงพระเมตตาต่อเจ้าทั้งสอง ดังที่เจ้าได้เมตตาต่อผู้ที่ตายไปแล้วและต่อแม่ และขอพระเจ้าทรงโปรดให้เจ้ามีเหย้ามีเรือน ขอให้ต่างก็ได้เข้าอยู่ในเรือนของสามี แล้วนาโอมีก็จูบลูกสะใภ้ทั้งสอง ต่างก็ส่งเสียงร้องไห้ นางทั้งสองจึงพูดกับแม่ผัวว่าอย่าเลย เราทั้งสองจะกลับไปกับแม่ไปถึงชนชาติของแม่ แต่นาโอมีตอบว่าลูกเอ๋ยจงกลับไปเสียเถอะ จะไปกับแม่ทำไมเล่าแม่ยังจะมีบุตรชายในครรภ์ให้เป็นสามีของเจ้าหรือ ลูกของแม่เอ๋ยกลับไปเสียเถอะ กลับไปตามทางของเจ้า แม่แก่เกินที่จะมีสามีแล้ว หากแม่จะว่าแม่ยังมีความหวังอยู่ ถ้าแม่จะมีสามีคืนนี้ คืนวันนี้และมีบุตรชาย เจ้าจะรอจนบุตรชายนั้นเติบโตได้หรือ เจ้าจะอดใจไม่แต่งงานได้หรือ อย่าเลยลูกของแม่เอ๋ย แม่มีความขมขื่นมาก เพราะเห็นแก่พระเจ้า ที่พระหัตถ์ของพระเจ้าได้กระทำถึงแม่กับแก่แม่ถึงเพียงนี้ ให้เราถามพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าเองได้พูดกับเรา ให้พระคำเช้านี้เป็นเป็นเหมือนเข็มทิศอีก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 สิ่งหนึ่งในชีวิตของเรา ที่จะนำชีวิตของเราไม่ให้พลาดในการตัดสินใจแต่ละครั้งในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ขอพระเจ้าพูดกับคนของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เช้านี้ฟังต่อเรื่องการตัดสินใจที่ผิด ต่อเนื่องจากครั้งก่อนๆ เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของนาโอมีในการตัดสินใจ เราเรียนรู้ไปหลายครั้งแล้วโดยหลักๆมาจากการตัดสินใจโดยที่ไม่มีเรื่องฝ่ายวิญญาณ เรื่องพระเจ้า เรื่องหลักการพระเจ้า เรื่องน้ำพระทัยพระเจ้า เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ทำให้การตัดสินใจของนางนั้นเกิดความผิดพลาด และความผิดพลาดก็นำผลร้ายมาสู่ชีวิตของนางและครอบครัว จากบริบทเองเมื่อเบธเลเฮมเกิดการกันดารอาหาร ครอบครัวนี้ก็ตัดสินใจย้ายออกจากเบธเลเฮม ซึ่งเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญา ย้ายไปโมอับเป็นดินแดนของศัตรู แต่ที่นั่นอุดมสมบูรณ์กว่าแผ่นดินพระเจ้า แห้งแล้งกันดารอาหาร ครอบครัวนี้เองไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมาก ตัดสินใจย้าย เพราะว่าสูตรความสำเร็จของครอบครัวนี้ก็คือว่าไปที่ไหนก็ได้ที่เศรษฐกิจดี ไปที่ไหนก็ได้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไปที่ไหนก็ได้ที่ดูเหมือนมีอนาคตมากกว่าที่ที่เป็นอยู่ แม้จะรู้ว่าโมอับไม่มีโบสถ์โมอับไม่มีพระวิหาร โมอับไม่มีผู้เชื่อเพราะโมอับนมัสการไม่ได้นมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่ที่นั่นดูเหมือนมีอนาคตที่ดีและสดใสกว่า เลยย้ายออกจากแผนการพระเจ้า น้ำพระทัยพระเจ้าไปอยู่โมอับซึ่งดูอุดมสมบูรณ์มากกว่าสุดท้ายสิ่งที่ดูดีในตอนแรกกลับไม่ได้ดีอย่างที่คิดสิบปีให้หลังครอบครัวนี้รับผล ของการตัดสินใจที่ผิดพลาดสิ่งที่ดูเหมือนดีสุดท้ายกลับไม่ดี สิ่งที่ดูเหมือนเป็นทางแห่งความสำเร็จกลับกลายเป็นทางที่นำความชอกช้ำความขมขื่นมาสู่ครอบครัวนี้สิบปีให้หลังนาโอมีรู้ว่าตัวเองตัดสินใจผิด และเป็นการทำผิดต่อพระเจ้าด้วย ในช่วงเวลาสิบปีกว่าที่ครอบครัวนี้ไปอาศัยอยู่ที่โมอับ ผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าครอบครัวนี้อาจจะยังคงอ่านพระคัมภีร์อยู่อาจจะยังคงนมัสการพระเจ้ายังคงอธิษฐานอยู่ยังเชื่อว่าพระเจ้าเที่ยงแท้คือพระเจ้าของคนอิสราเอล เป็นไปได้ยังรักษาวันสะบาโตอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าในรูธบทที่หนึ่งข้อสิบหก รูธตอนที่รูธบอกว่าจะกลับไปกับนาโอมีรูธบอกพระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของฉันด้วยแสดงว่าครอบครัวนี้คงดำเนินชีวิตบางอย่างที่สะท้อนว่าเขาเชื่อพระเจ้า แต่เขาไม่ได้สะท้อนว่าเขาเดินกับพระเจ้าเขาไม่ได้สะท้อนว่าเขาอยู่เพื่อพระเจ้าเพียงแค่สะท้อนว่าฉันเชื่อนะว่ามีพระเจ้าเที่ยงแท้ สิ่งที่พระเจ้าคาดหวังจากคนของพระองค์พระองค์ไม่ได้แค่คาดหวังว่าท่านเชื่อ แต่พระเจ้าคาดหวังให้เราอยู่ในน้ำพระทัยและทำตามน้ำพระทัยครอบครัวนาโอมีอาจจะไม่คิดถึงนี้แค่แค่เชื่อก็พอแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะใจยังเชื่ออยู่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้นมัสการพระเจ้าพระเจ้าก็อยู่ทุกที่ไม่ต้องเป็นไปไปร่วมนมัสการกับคนยิวก็ได้ที่วิหารพระเจ้าอยู่ทุกๆที่พระเจ้ารักฉันฉันรักพระเจ้าก็พอแล้วทำอะไรก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ สุดท้ายวิธีคิดแบบนี้แหละก็เลยย้ายไปอยู่โมอับ สุดท้ายเอาตัวเองออกนอกแผนการของพระเจ้า แน่นอนว่าเราอยู่ที่ไหนอธิษฐานได้ก็จริงรับใช้พระเจ้าที่ไหนได้ก็จริงแต่พระเจ้ามีแผนการเจาะจงสำหรับเราว่าวางเราอยู่ที่ไหนเมืองไหนคริสตจักรไหนเพื่อให้เรามีส่วนทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ การผูกพันในคริสตจักรคือการอยู่ในน้ำพระทัย การมีส่วนสนับสนุนรับใช้พระเจ้าถวายเสริมสร้างกันและกันในการเดินกับพระเจ้าถือว่าเป็นการทำตามน้ำพระทัยชีวิตคริสเตียนต้องอยู่ในน้ำพระทัยและทำตามน้ำพระทัย การเลือกอยู่ในเบธเลเฮมต่อไปเป็นการอยู่ในน้ำพระทัยการไปนมัสการพระวิหารการรักษาวันสะบาโตการถวาย สิบลดให้คนเลวีในสมัยนั้นถือว่าเป็นการทำตามน้ำพระทัย แต่ว่าครอบครัวนี้ตัดสินใจออกนอกน้ำพระทัยแม้ในใจคิดว่ายังทำตามน้ำพระทัยได้อยู่บ้างนะยังอธิษฐานได้อยู่นะยังนมัสการได้อยู่วันวันสะบาโตแล้วก็พักแล้วกันก็อยู่บ้านไม่ต้องทำอะไร แต่เขาลืมไปว่าสิ่งที่พระเจ้าสนใจไม่ใช่สิ่งที่เราทำแต่ใจที่เรามอบให้กับพระเจ้า การที่มีใจที่ยืนหยัดอยู่น้ำพระทัยสำคัญมากอย่าคิดว่าเราไม่เดินกับพระเจ้าเดี๋ยวถวายทรัพย์แทนแล้วกันเดี๋ยวรับใช้นิดๆหน่อยๆแล้วกันเพื่อจะมาถัวๆจะมาโปะๆกันไปพระเจ้าไม่ได้เป็นคนเป็นผู้ที่โง่เขลาเบาปัญญาพระเจ้ารู้ว่าใจของท่านอยู่ที่ไหน พระเจ้าต้องการให้ท่านอยู่ในน้ำพระทัย อย่าคิดว่าทำอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วทุกอย่างที่เหลือทำตามใจเราแล้วแล้วคิดว่าทุกอย่างมันก็จะถัวเฉลี่ยกันไปได้พระเจ้าไม่ได้คิดแบบนี้พระเจ้าฉลาดมากกว่าท่านเยอะอย่าให้เราอย่า tricky กับพระเจ้า นาโอมีอาจจะ tricky กับพระเจ้าก็ได้ไม่ต้องอยู่ในน้ำพระทัยแต่ก็ยังทำตามน้ำพระทัยได้บ้างโอ้ไม่ต้องอยู่ในน้ำพระทัยแต่แค่เชื่อก็น่าจะโอเคแล้วพระเจ้าไม่โอเค เช้านี้เองเราจะฟังต่อชีวิตของนาโอมีแต่เราจะมาฟังในมุมมองว่าเรื่องการตัดสินใจที่ถูกต้องแน่นอนว่าหัวข้อคือการตัดสินใจที่ผิดใช่ไหมครับผมก็ไม่อยากจะไปเริ่มซีรีส์ใหม่แต่อย่างน้อยเอาเอาเรื่องการตัดสินใจที่ถูกเนี่ยมาเรียนรู้เป็น part ของของซีรีส์ด้วยนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจถูกเช้านี้เราจะเรียนรู้การตัดสินใจที่ถูกต้องของนาโอมีน่าสนใจมากหวังว่าพี่น้องจะจะติดตามมานะครับ การตัดสินใจที่ถูกของนาโอมีในข้อหกแล้วนางพร้อมกับลูกสะใภ้ทั้งสองก็ออกเดินทางจากแผ่นดินโมอับเพราะว่าเมื่ออยู่ในเมืองแผ่นดินโมอับนั้นนางได้ยินข่าว นางได้ยินข่าวว่าพระเจ้าเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์และประทานอาหารแก่เขา ตอนอยู่โมอับตอนลูกตายแล้วตอนสามีตายแล้วได้ยินข่าวว่าพระเจ้าเริ่มอวยพรดินแดนคานาอันพระเจ้าเริ่มอวยพรเบธเลเฮม ข้อหกเริ่มต้นด้วยการที่นาโอมีกับลูกสะใภ้เดินออกจากโมอับเดินไปเรื่อยๆกำลังถึงเบธเลเฮมไปเรื่อยๆระหว่างทาง ดูเผินๆเป็นภาพที่สวยงามคนหนึ่งทิ้งทางพระเจ้าไปสิบปีออกนอกแผนการพระเจ้าไปสิบปีวันนี้กำลังเดินกลับเข้าสู่แผนการของพระเจ้า แต่ข้อที่หกตอนกลางบอกว่าเพราะว่าอยู่ที่แผ่นดินโมอับนั้นนางได้ยินข่าวพระเจ้าได้เยี่ยมชนได้เยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์และประทานอาหารแก่เขา เหตุผลที่ย้ายกลับไปเบธเลเฮมไม่ใช่เพราะต้องการกลับสู่น้ำพระทัย ไม่ใช่ต้องการจะเริ่มต้นใหม่ในฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ต้องการจะรื้อฟื้นกับพระเจ้าใหม่แต่กลับไปเพราะมีอาหารกลับไปเพราะว่าได้ยินว่าพระเจ้าอวยพรดังนั้นเอาตัวเองกลับไปอยู่ที่นั่นอาจจะรับพระพรบ้างนั่นคือวิธีคิดของนาโอมีไม่ได้กลับไปเพราะกลับใจใหม่อาจจะกลับใจใหม่ก็ได้นะครับแต่ไม่ได้กลับไปเพราะว่ารู้สึกว่ามีแรงจูงใจฝ่ายวิญญาณมีแรงจูงใจเพื่อพระเจ้าแต่กลับไปก็เพื่อตัวเองเพราะได้ยินว่าพระเจ้าประทานอาหารแก่คนของพระองค์ที่นั่น การกลับไปเบธเลเฮมจึงไม่ได้สะท้อนว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของนางโตขึ้น นางยังใช้วิธีคิดเหมือนเดิมใช้สายตาของมนุษย์ในการตัดสินใจเป็นหลักใช้ความต้องการของเนื้อหนังในการตัดสินใจเป็นหลักคือจะอยู่ที่ไหนขอให้ท่านดีและอุดมสมบูรณ์พูดง่ายๆคือว่านางยังใช้วิธีคิดความคิดเซตเดิมๆเหมือนตอนที่ย้ายไปโมอับสมการแห่งความสำเร็จของนางยังเหมือนเดิม ย้ายออกจากเมืองที่ไม่สมบูรณ์บวกย้ายไปเมืองที่สมบูรณ์กว่าเท่ากับความสำเร็จ เห็นไหมครับว่าวิธีคิดนางไม่ได้เปลี่ยนไปสิบปีที่ตัดสินใจล้มเหลวสมการยังเหมือนเดิมคืออยู่ที่ไหนก็ได้ที่ดีกว่ามีอาหารมากกว่าอุดมสมบูรณ์กว่าดูเหมือนมีอนาคตกว่าบังเอิญตอนนี้เบธเลเฮมเจริญแล้วพระเจ้ากลับไปอวยพรคนของพระเจ้านาโอมีก็เลยบอกอ๋องั้นฉันขอกลับแล้วกัน พูดง่ายๆเป็นการตัดสินใจถูกโดยบังเอิญฟลุกตัดสินใจถูกไม่ได้มีวิธีคิดแบบพระเจ้าแต่แรกไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าน้ำพระทัยพระเจ้าแต่แรกแต่เลือกทางที่เป็นน้ำพระทัยโดยสถานการณ์พาไป เลือกโดยบังเอิญเพราะที่นั่นอุดมสมบูรณ์กว่าก็เลยกลับไปอยู่ที่เบธเลเฮม เพราะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับตัวเองมากกว่า ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ ก็ไปโบสถ์มีคนหนุนใจให้ถวายเราก็ไม่ค่อยอยากถวายรู้สึกว่าเงินมันมีค่า สิ่งที่ที่ต้องใช้เงินมากกว่าถวายไปเวลาไปโบสถ์ก็คือการไปค่าย ถูกพี่พี่เลี้ยงผู้นำท้าทายไปค่ายไปค่ายสมัยนั้นเราเราเรียนมหาลัยเงินเราไม่มีแพงมากแล้วต้องหยุดเรียนหลายวันเพราะค่ายห้าวันมีค่ารถค่าที่อยู่ค่าอะไรพูดง่ายๆหลายร้อยบาทซึ่งเราเราจ่ายไม่ไหวในเวลานั้นแต่สุดท้ายก็เกรงก็ตัดสินใจไปค่ายเพราะเกรงใจพี่เลี้ยง เขามาพูดหนุนใจเราบ่อยท้าทายเราบ่อยให้เราเลือกพระเจ้าก่อนให้เราตัดสินใจพระเจ้าก่อนการเรียนให้เราตัดสินใจพระเจ้าก่อนการเงินแล้วจะเห็นพระเจ้าอวยพรสุดท้ายเราตัดสินใจไปค่าย คนรอบข้างก็ดีใจโอ้เราเลือกพระเจ้าแล้วนะโอ้ผู้นำคงดีใจโอ้สุดท้ายมาหนุนใจเราได้ผลให้เราเลือกพระเจ้าลึกๆเรารู้ว่าเราไม่ได้เลือกพระเจ้าไอ้ที่เราไปค่ายนี่เพราะเราเกรงใจกลัวมาตื้ออยู่อยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละเราก็รู้สึกรำคาญแล้วก็ตัดสินใจไป แต่ไม่ได้ไปเนื่องจากเห็นว่าค่ายสำคัญไม่ได้ไปเนื่องจากเห็นว่าพระเจ้าสำคัญไม่ได้ไปเนื่องจากเห็นว่า มีความจำเป็นที่คริสเตียนจะต้องจัดเวลาหนึ่งเพื่อไปแสวงหาพระเจ้าไม่ได้คิดอะไรแบบนี้เลยไม่มีวิธีคิดแบบพระเจ้าเลยไอ้ที่คิดอย่างเดียวคือเกรงใจเขาไปหน่อยก็แล้วกันเผื่อปีหน้าจะได้มีข้ออ้างว่าไปแล้วนะปีที่แล้วแล้วปีหน้าจะไม่ไปคิดแบบนี้จริงๆดังนั้นเองผมตัดสินใจไปค่ายถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง โดยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลือกพระเจ้าก่อน ที่ไปตัดสินใจถูกต้องเขาเรียกว่าโดยบังเอิญฟลุกเลือกทางที่ถูกต้อง และที่ค่ายนั้นผมรู้จักพระเจ้ามากขึ้นผมสัมผัสพระเจ้าเป็นครั้งแรกที่ที่ร้องไห้ พระเจ้าสัมผัสตอนผ่านการนมัสการจึงจึงรู้สึกว่า คุ้มมากที่ตัดสินใจมา แต่ตอนตัดสินใจไปเนี่ยไม่ได้เลือกพระเจ้าไม่ได้มีพระเจ้าอยู่ในหัวแม้แต่นิดเดียวเพียงแต่เกรงใจมนุษย์ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีประสบการณ์คล้ายๆผมคือตัดสินใจบางอย่างที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยและแผนการพระเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยบังเอิญเพราะเกรงใจคนนั้นเพราะเกรงใจคนนี้เลยตัดสินใจทำสิ่งที่พระคัมภีร์บอกบ้างจะได้ไม่น่าเกลียดมากนัก ไม่ว่าจะมาด้วยท่าทียังไงสุดท้ายก็ตัดสินใจไปค่ายตัดสินใจทำสิ่งที่ถูก มีเพื่อนบางคนไปค่ายเพราะไม่มีอะไรทำเงินอ่ะมีแต่เบื่ออยู่กรุงเทพไม่มีอะไรทำก็เลยไปค่าย มีเพื่อนบางคนไปค่ายเพราะว่ามีคนเสนอว่าเดี๋ยวออกเงินให้นะคุณไม่ต้องจ่ายเลยนะคุณไปค่ายไม่ต้องจ่ายอะไรเลยบางคนตัดสินใจไปเพราะเสียดาย offer ตัวนี้ว่าโอ้โหถ้าไม่ได้ไม่ได้คว้า offer นี้นะ เสียดายตังค์มีคนจ่ายให้แล้วก็ไป แต่สุดท้ายหลายคนก็ลงเอยทำสิ่งที่ดีโดยไม่ตั้งใจ ไปแสวงหาพระเจ้าโดยไม่ได้อยากหาพระเจ้าแต่แรก นาโอมีคล้ายๆกับนาโอมีตอนนี้เหมือนกันตัดสินใจกลับไปยังแผนการพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อพระเจ้าเพื่อตัวเองจะมีอาหารกินเพื่อตัวเองจะไม่อดตาย เราดีใจที่นางตัดสินใจถูกแต่เราเองก็แอบเป็นห่วงลึกๆว่าถ้านางไม่เปลี่ยนวิธีคิดวิธีเขียนสูตรความสำเร็จในชีวิตของนางถ้าวันหนึ่งเองเบธเลเฮมกันดารอาหารอีกทีแล้วนางได้ยินว่าอียิปต์อุดมสมบูรณ์กว่าวันนั้นนางจะอาจจะย้ายออกไปอียิปต์ต่อก็ได้เพราะสมการความสำเร็จของนางคืออยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ที่นั่นดูเหมือนมีอนาคตและมีกินกายภาพต้องดี นั่นคือวิธีคิดของนางแค่นั้นเองไม่ได้มีวิธีคิดฝ่ายวิญญาณเลย นั่นคือความน่าเป็นห่วง แต่แน่นอนนางตัดสินใจถูก ถูกแบบฟลุก ถูกแบบโดยบังเอิญ และเมื่อเราอ่านต่อในข้อ แปดถึงสิบสาม ยิ่งตอกย้ำว่าวิธีคิดของนาโอมีไม่ได้สะท้อนความเชื่อที่มีในพระเจ้า และการมีความเชื่อแบบคนของพระเจ้าก็ไม่ได้สะท้อนอยู่ในนางเหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพื่อเมื่อเมื่อลูกสะใภ้เดินออกไปกับนางเดินไปด้วยกันเรื่อยๆสักพักหนึ่งนางหันกลับมาบอกบอกว่าอย่าไปเลยนะอยู่โมอับต่อแล้วกัน อย่าตามฉันไปเลยที่เบธเลเฮม นาโอมีเองคนกำลังจะเดินเข้าสู่แผนการแผ่นดินของพระเจ้าลูกสะใภ้ทั้งสองคนเดินจูงมือมาสุดท้ายระหว่างทางนาโอมีบอกว่าอย่าไปเบธเลเฮมเลยนะ อยู่อยู่อ่า อยู่อยู่อยู่โมอับต่อเถอะ สุดท้ายลูกสะใภ้คนหนึ่งเปลี่ยนใจลูกสะใภ้ทั้งสองคนตัดสินใจถูกแล้วนะครับแต่สุดท้ายคนหนึ่งเปลี่ยนใจเดินกลับไปที่โมอับเพราะอะไรครับเพราะนาโอมีบอกเขาว่าอย่าไปเบธเลเฮมเลยอย่าไปโบสถ์เลยอย่ามาเข้าสู่แผนการพระเจ้าเลย เดี๋ยวจะลำบาก ลูกสะใภ้ทั้งสองตัดสินใจถูกตั้งแต่แรกแต่สุดท้ายคำพูดของนาโอมีทำให้คนหนึ่งไขว้เขวและเปลี่ยนใจ คือคือนาโอมีแบบพูดได้ง่ายคือตัดสินใจถูกโดยบังเอิญ และสองคนจะตัดสินใจถูกก็กลับไปขัดเขาไม่ให้กลับไปหาพระเจ้าพระเยโฮวาที่เบธเลเฮมอีก ที่นาโอมีไม่อยากให้ลูกสะใภ้ทั้งสองคนไปเบธเลเฮมเพราะว่านางหวังดีกับลูกสะใภ้ทั้งสองคนกลัวว่าจะไม่มีอนาคตเมื่อนางตามนางกลับไปอยู่ที่แผ่นดินของพระเจ้า แต่ความหวังดีของนางทำให้คนหนึ่งตัดสินใจผิดและพลาดแผนการของพระเจ้า นาโอมีให้สองเหตุผลว่าอย่าตามฉันมานะ ฉันจะเดินกลับไปแผนการแผ่นดินของพระเจ้าคานาอันเบธเลเฮมมีอาหารนะแต่อย่าไปเลยมันเสี่ยงนาโอมีให้สองเหตุผลว่าทำไมลูกสะใภ้สองคนไม่ควรตามนางไป เหตุผลแรกการตามนางโอมีกลับไปเบธเลเฮมจะทำให้ไม่มีอนาคต ผู้หญิงสมัยก่อนจะมีอนาคตขึ้นอยู่กับการที่มีสามีสามีมีหน้าที่เลี้ยงดูภรรยาภรรยามีหน้าที่ดูแลบ้านแล้วก็คลอดลูกโดยเฉพาะลูกชาย ตอนนี้เองสามีตาย ทั้งสองคนตายหมดแล้ว ผู้หญิงที่สามีตายคือเขาเรียกว่าเป็นเป็นม่าย มีสอง choice choice แรกกลับไปอยู่กับพ่อแม่ choice ที่สองหาสามีใหม่เออ choice ที่สามก็คือว่าไปขายตัวหรือไปทำอะไรก็ได้เพื่อจะมีเงินหลายครั้ง หลายคนเลือกที่จะไปขายขายตัวขายบริการเพื่อที่จะมีเงินในการดำเนินชีวิต ในธรรมเนียมของคนยิวเมื่อสามีตายนะครับเช่นสามีตายลูกนามีตาย ลูกที่ลูกชายที่เหลืออยู่จะต้องแต่งงานกับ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 ลูกสะใภ้ที่สามีตายไปและต้องมีลูกชายแล้วก็เลี้ยงลูกชายให้โตหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ก็จะเป็นไท พูดได้ง่ายคือ ต้องช่วยให้ครอบครัวของพี่ชายหรือน้องชายที่ตายไปกลับมามีผู้สืบสกุลได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เองนาโอมีมีลูกสองคนคนหนึ่งตายคนที่สองก็ตายลูกสะใภ้สองคนเองไม่ไม่ไม่สามารถจะแต่งงานกับลูกชายคนต่อไปของนาโอมีเพราะนาโอมีไม่มีลูกอีกแล้ว ดังนั้นเอง นาโอมีเลยเลยบอกในข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปโดยสรุปง่ายๆคือว่าอย่าตามฉันมาเลยฉันไม่มีลูกชายให้เธอแต่งงานอีกแล้วนะถ้าคนสมัยก่อนถ้าผู้หญิงไม่ได้แต่งงานและไม่มีลูกชายก็ถือว่าไม่ค่อยมีอนาคตอาจจะต้องไปเป็นโสเภณีนาโอมีจึงหนุนใจกลับไปอยู่ครอบครัวเธอเถอะเธอยังสาวอยู่นะเธออาจจะหาสามีง่ายๆที่โมอับแต่ตามฉันไปเนี่ย ยากนะโอกาสจะไม่ได้แต่งงานสูง พูดง่ายๆนาโอมีบอกว่าต่อให้คืนนี้นะฉันเนี่ยนาโอมีนะเจอสามีใหม่นะแล้วคืนนี้นอนกับสามีใหม่ทันทีและท้องคืนนี้เลยนะ เขาบอกว่าแล้วแล้วลูกชายของฉันจะโตทันไปแต่งงานกับเธอเหรอข้อสิบเอ็ดบอกว่าแต่นาโอมีตอบว่าลูกเอ๋ยจงกลับไปเสียเถอะจงจะไปกับแม่ทำไมเล่าแม่มีแม่ยังจะมีบุตรชายในครรภ์ให้เป็นสามีเจ้าหรือ ลูกของแม่เอ๋ยกลับไปเสียเถอะกลับไปตามทางของเจ้าแม่แก่เกินที่จะมีสามีแล้ว หากแม่จะว่าแม่ยังมีความหวังอยู่และแม่จะมีสามีคืนนี้คืนวันนี้นะครับและมีลูกชายเจ้าจะรอให้บุตรชายโตนั้นเติบโตได้หรือเจ้าจะอดใจไม่แต่งงานได้หรืออย่าเลยลูกของแม่เอ๋ย พูดง่ายนาโอมีบอกว่าถ้าไปกับฉันไม่มีอนาคตนะ ฉันเนี่ยแก่แล้วที่จะมีสามีใหม่ แล้วเธอไปเธอไม่รู้จะได้แต่งงานกับใครหรือเปล่านะกลับไปโมอับเถอะอยู่โมอับแบบดีแล้วภาษาก็พูดภาษาเดียวกันโอกาสเจอหนุ่มๆแต่งงานคนที่ดียังมีแต่ถ้าไปกับฉันที่เบธเลเฮมเนี่ยโอกาสน้อยมากฉันเองก็แม่ม่ายไม่รู้จะทำมาหากินอะไรอีก นี่คือวิธีคิดของนาโอมี พูดง่ายๆการกลับไปเบธเลเฮมไม่ใช่สูตรความสำเร็จของนาโอมี การกลับไปแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่สูตรแห่งการรับพระพร ในมุมมองนาโอมีการกลับไปเบธเลเฮม เป็นสูตรแห่งความไม่แน่นอนหรืออาจจะเป็นสูตรแห่งความล้มเหลว ถ้าเลือกได้อย่ากลับไปกับฉันนะมันล้มเหลวแน่ถ้าเลือกได้อยู่โมอับต่อเถอะนั่นคือวิธีคิดของนาโอมีแม้ตัวเองตัดสินใจถูก ไปทำให้ลูกสะใภ้คนหนึ่งเปลี่ยนใจอีก เหตุผลที่สองที่นาโอมีไม่อยากให้ลูกสะใภ้ตามนางไปก็เพราะว่านาโอมีเชื่อว่าพระเจ้าจะไม่อวยพรนาง ดังนั้นลูกสะใภ้ทั้งสองจะลำบากแน่ถ้าท่านยังตามนางอยู่พระเจ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่ฝ่ายนางแล้วนะนั่นคือสิ่งที่นาโอมีพยายามจะบอก ข้อสิบสามตอนปลายบอกว่าแม่มีความขมขื่นมากเพราะเห็นแก่เจ้าที่พระหัตถ์ของพระเจ้าได้กระทำแก่แม่ถึงเพียงนี้ การกลับไปเบธเลเฮมสำหรับนาโอมีแค่เพื่อการอยู่รอดมีอาหารกิน แต่นาโอมีรู้ว่าความขมขื่นและความยากลำบากคงรอนางอยู่ที่เบธเลเฮม เมื่อเราอ่านพระธรรม เรื่องราวของนางนางรูธจนจบ เรารู้ว่าการกลับไปเบธเลเฮมนั้นสุดท้ายกลายเป็นสูตรแห่งความสำเร็จและเป็นสูตรแห่งพระพร แม้แต่นาโอแม้นาโอมีไม่เชื่อว่าการกลับไปเบธเลเฮมเป็นเส้นทางแห่งความสำเร็จ แต่สุดท้าย มันเป็นหนทางแห่งพระพรแม้เขาคาดหวังความยากลำบาก ตอนไม่ไปโมอับคาดหวังความสำเร็จแต่เจอความล้มเหลวตอนกลับมาเบธเลเฮมคาดหวังความล้มเหลวแต่กลับเจอความสำเร็จในพระเจ้า มีคริสเตียนหลายคนเองคิดเหมือนนาโอมี คือแยกไม่ออกมองไม่เห็นไม่เข้าใจจริงๆว่าอะไรคือทางพระเจ้าอะไรคือแผนการพระเจ้า ตอนย้ายไปโมอับแรกๆมองว่าเป็นทางแห่งความสำเร็จทางแห่งความสะดวกสบาย แต่พอย้ายกลับสู่แผนการพระเจ้ากลับมองเป็นความยากลำบากแผนการที่ไม่แน่นอน นาโอมีมีความคิดสเปะสปะตัดสินใจถูกโดยบังเอิญ เราเห็นว่าในครั้งนี้นาโอมีตัดสินใจถูกโดยบังเอิญตัดสินใจเดินอยู่ในทางพระเจ้าแม้ใจเองมันไม่ได้เลือกพระเจ้าตั้งแต่แรกแต่เพราะไม่อยากอดตายเพราะได้ยินว่าพระเจ้าเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์จึงตัดสินใจกลับไปเบธเลเฮม ผมจำได้ว่าตอนสมัยผมรับใช้พระเจ้าใหม่ๆเรียนจบปริญญาตรีเกิดความรับทำงานที่โบสถ์เนี่ยคือไม่เห็นอนาคตเลยมีแต่ความขัดสน จำได้ตอนจบปริญญาตรีใหม่ๆจะซื้อซาวบอลสักเครื่องสามร้อยห้าสิบซื้อจากหาดใหญ่ จบตรีแล้วนะครับไปทำงานที่โบสถ์ยังไม่มีปัญญาซื้อซาวบอลเลยยังจำได้เลยว่าขอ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 เก็บเงินหลายหลายหลายเดือนมากกว่าจะซื้อสามร้อยห้าสิบได้ จำได้ว่าวุฒิปริญญาตรีตอนนั้นทำงานได้เงินน้อยมากคือน้อยกว่าสาวโรงงานอีก สาวโรงงานนี่นี่ดูเหมือนเขาได้น้อยแล้วครับจำได้ว่าทำงานที่โบสถ์ได้เงินเดือนน้อยมากเหมือนกับต้องวางใจพระเจ้าจริงๆว่าว่าแต่ละวันเองเราจะมีค่าใช้จ่ายเพียงพอแต่ละเดือนหรือไม่ ก็ท่องไว้อย่างเดียวว่าถ้าเลือกพระเจ้าก่อนพระเจ้าจะดูแลก็คือรู้อยู่แค่นี้เองแล้วก็ลำบากอยู่อยู่นาน จำได้ว่าสมัยเรียนก็ยังรับใช้พระเจ้าไปด้วยบางบางวันเองไม่มีเขาเรียกว่าต้องเดินกลับบ้านตอนกลางคืนเพราะรับใช้ดึกสอนพระคัมภีร์จนดึก เดินเดินกลับบ้านเพราะว่าไม่มีเงินขึ้นขึ้นรถเมล์กลับบ้านเพราะมันดึกบางทีเที่ยงคืน ตัดสินใจเดินกลับบ้านหลายครั้งเพราะอยากจะเก็บเงินไว้ถ้าเกิด เกิดใช้ค่าเดินทางพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีเงินขึ้นรถไปเรียนมหาลัยต่อบางครั้งต้องอดอดบางมื้อไม่กินเพื่อจะเก็บเงินไว้ไปซื้อกับข้าวไปกินตอนเย็นแล้วก็หุงซื้อกับข้าวแล้วก็กลับไปหุงข้าวกินเพื่อจะได้ประหยัดเงิน ไม่เห็นอนาคต ไม่เห็นอนาคตจริงๆ ที่เห็นอย่างเดียวคือสิ่งที่พระคัมภีร์สัญญาอยู่ในพระคัมภีร์แล้วก็ไม่รู้มันจะจริงกับเราหรือเปล่า หรือมันจะจริงกับเฉพาะคนในพระคัมภีร์เท่านั้น แต่ก็ยึดสัญญาไว้ให้มั่นว่าวันหนึ่งนะพระเจ้าคงมีพระเมตตานะ คงให้เรา อ่าเขาเรียกว่าให้เราได้สิ่งดีๆเหมือนกับคนอื่นมีบ้างเมื่อเราเลือกพระเจ้าก่อน สุดท้ายเวลาผ่านไปประมาณ สิบยี่สิบ ปีนานเลยนะครับเราก็เห็นว่าพระเจ้าก็มีเวลาของพระองค์ที่จะอวยพรผมและก็ครอบครัว ตัดสินใจเลือกพระเจ้าหลายครั้งดูเหมือนไม่มีอนาคตสิ่งที่มีคือแค่ความหวังใจว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะประทานสิ่งดี แล้วแล้ววันนั้นมีจริงๆนะครับ สำหรับนาโอมีนางไม่มีความเชื่ออยู่เหลืออยู่แล้วมีแต่ความขมขื่น มุมมองที่มองต่อพระเจ้าเป็นลบ คิดว่าการกลับไปเบธเลเฮมเป็นความยากลำบากและเป็นความล้มเหลว แต่สุดท้ายนางเขาเรียกว่าคาดเดาผิดอย่างสิ้นเชิง ทันใดที่เท้าของนางเหยียบกลับไปอยู่ในแผนการพระเจ้าอีกครั้งพระคุณพระเจ้าเริ่มหลั่งไหลไปสู่ชีวิตของนาง แทนที่นางคาดหวังความล้มเหลวความอับอายแต่นางกลับเป็นผู้รับพระพร สุดท้ายคนรอบข้างในเมืองของนางชื่นชมพระเจ้าผ่านชีวิตของนางบอกว่าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรเธอแล้วเห็นไหม ถ้าเราจะฟังต่อไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าสุดท้ายการกลับไปเบธเลเฮมกลายเป็นสูตรแห่งความสำเร็จ ผมอยากจะหนุนใจท่านว่า อย่าเป็นเหมือนนาโอมีที่ที่ไม่รู้เลยว่าอะไรคือน้ำพระทัยพระเจ้า ตัดสินใจมั่วๆซั่วๆโดยไม่รู้เลย ถ้าวันนี้ท่านตัดสินใจเลือกพระเจ้าก่อน ตัดสินใจให้พระเจ้าก่อน แม้ดูเหมือนยากลำบาก แม้ดูเหมือนไม่มีอนาคต แม้ดูเหมือนการเงินจะซื้อ iPhone สักเครื่องยังไม่มีเลย เพราะว่าเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัย พระเจ้ามีเวลาของพระองค์ พระเจ้ามีเวลาของพระองค์ ผมเคยมีวันเวลาที่ผมไม่มีเงินกินข้าวเลยนะครับ แต่วันนั้นก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยในชีวิตผม จากวันนั้นที่บอกว่าให้พระเจ้าไม่มีเงินเลยนะครับ แล้วเรารู้ว่าเราไม่ได้มีเงินเพราะว่าเราใช้ฟุ่มเฟือยแต่เพราะว่าเราเลือกเก็บเลือกพระเจ้าก่อน วันนั้นเองไม่ได้เกิดขึ้นอีกเลย หลังจากวันที่เรายอมพระเจ้า ผมว่ามีหลายเรื่องในชีวิตเรา ตัดสินใจยอมพระเจ้า พระเจ้าจะประทานประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับท่านจริงๆ ครั้งหน้าเราจะฟังครั้งสุดท้ายการตัดสินใจถูก แต่เราจะไม่ได้เรียนรู้จากนาโอมีเท่านั้น เราจะไปเรียนรู้จากนางรูธด้วย แล้วเราก็จะจบซีรีส์นี้นะครับ ให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าช่วยเหลือคนของพระองค์ ที่จะมีใจกล้าในการเลือกทางที่ถูก แม้ดูเหมือนความยากลำบากรออยู่ข้างหน้า ยึดพระสัญญาไว้ให้มั่น วันหนึ่งจะเป็นวันที่พระเจ้าอวยพรท่านเอง อย่าตะเกียกตะกายหาสิ่งของในโลกโดยทิ้งอาณาจักร โดยไม่สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ แต่ถ้าท่านให้พระเจ้ามาก่อน จะมีเวลาที่พระเจ้ายกชีวิตของท่านขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรคนของพระองค์ อวยพรคริสตจักรของเรา ให้มีเวลาที่พระเจ้าสำแดงความยิ่งใหญ่และความสัตย์ซื่อต่อคริสตจักรของเราด้วยเช่นเดียวกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน